พามาดูที่ดินครับบ้านหนองสองห้องครับ ตรงที่ต้องเข้าถนนของเอกชนครับเข้าจากตรงนี้ครับ ขายไร่ละ 110,000 บาทครับนี่ครับ ตรงที่ก็จะต้องเข้าเป็นถนนเอกชนตรงนี้ครับ ผมเข้าไปไม่ได้นะครับ มันเป็นป่าครับ ที่จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูที่ดินครับ เข้าไปตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าบ้านอะไร บ้านอย่างเนาะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ดินครับบ้านหนองสองห้องครับ ตำบลป่าแงะอำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายครับ เนื้อที่29ไร่ครับ3งาน84ตารางวาครับ ตรงที่ ต้องเข้าถนนของเอกชนครับ ไม่ใช่สาธารณะครับ เข้าจากตรงนี้ครับ ซ้ายมือ เลขที่โฉนด10257ครับหน้าสำรวจ2105เลขที่ดิน19ครับ ราคาประเมิน150บาทต่อตารางวาครับ 29ไร่กว่าครับ ขายไร่ละ110,000 บาทครับ ราคานี้เขารวมโอนให้ครับ นี่ครับ ตรงที่ก็จะต้องเข้า เป็นถนนเอกชนตรงนี้ครับ ตรงนี้จะใกล้สุดครับ หรือว่าจะเข้าข้างหลังก็ได้ครับ ทางที่ดีก็ซื้อทางเข้าตรงนี้เป็นถนนสาธารณะครับ ที่ดินก็จะเข้าไปตรงนี้ครับ ผมเข้าไปไม่ได้นะครับ มันเป็นป่าครับ ป่าลึกเลยครับ ที่จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างเลยครับ โซนตรงไอ้ นู่นครับ ตรงป่ายูคาตรงนั้นจะเป็นที่ดอนนะครับ ไม่มีน้ำครับ แต่ มันจะมีอยู่ประมาณสัก 6-7 ไร่นะครับ ที่มันจะเป็นที่ลุ่มครับ แล้วมันจะมีแม่น้ำครับ อยู่โซนนี้ครับ รอบๆก็จะเห็นเป็นวิวภูเขาครับ ตอนนี้มันก็เป็นป่าครับ ราคาก็ไม่แรงครับ ตรงนี้จะเป็น เขตเทศบาลครับ ตรงข้างหน้าก็จะมีชาวบ้านอยู่ครับ ตรงนี้ครับ ถนนติดถนนดำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้ครับ 29 ไร่กว่าครับ ขายไร่ละ 110,000 บาทครับ ราคานี้เขาพร้อมโอนให้หมดครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ คลิปนี้สั้นๆครับ เพราะว่า ผมเดินเข้าไปไม่ได้ครับ มันเป็น ที่จริงตรงนี้มันก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะครับ หน้าแล้งมันก็แห้งหมดครับ โอเคก็จะประมาณนี้ สวัสดีครับ